สวัสดีครับเฮียกึง
สวัสดีครับพี่ป้อง
นี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นี่เรามาอยู่ตลาดนัดคลองถมคืนวันเสาร์ครับ
ตลาดนัดคลองถมคืนวันเสาร์
ผมเห็น
มันอยู่ตรงไหนมันก็คือ
มันก็คือ คลองถมสะพานเหล็กนี่แหละครับ
อ๋อครับ
คือเห็นพี่โป้งชอบเล่นของเล่นไอ้พวกทอยไอ้พวกโมเดลอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดินทะลุนี่ไปเลยครับ
ผมว่า นอกจากของเล่นแล้ว ผมก็ดูอย่างอื่นไปเรื่อยแหละครับ
นั่นแหละครับ
ของเก่าบ้างมือสองบ้างอะไรบ้าง
น่าแหละฮะของมือสองมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายแต่ว่าคือเฉพาะคืนวันเสาร์อะ
อ๋อ
มันจะมีโซนของเล่นที่ใหญ่มาก
อ๋อครับ
ที่คนเนี่ย
หลังๆผมไม่ค่อยได้ซื้อแล้วครับของเล่นเพราะแม่งแบบไม่ได้เล่นแล้วครับ
ดีแล้วครับสิ้นเปลืองครับ
ใช่ครับ ซื้อไปก็ไปวางอยู่เฉยๆครับ
แต่เพียงแต่ว่าคืนวันเสาร์เนี่ยของเล่นเขาจะเยอะมากไอ้พวกคนที่เอาของเล่นพวกเนี้ยของสะสมมาขายเนี่ยพี่โป้ง
อ๋อ
เห็นไหม
อืมอืม
ดีที่ผมไม่เข้าไปอยู่ในวงการนี้นะครับถ้าทางจะหมดตัว
<laughs> ถูกครับ
เพราะแบบบางทีไปหยิบไปจับอะไรไม่รู้เรื่องแม่งเป็นหลักหลายพันอยู่
<laughs> อ้าวเวลาของบางอย่างมันเป็นของสะสมแพงนะมึง
เนี่ยผมดูไม่เป็นว่างานแท้งานเทียมงานจีน
ใช่ใช่
งานแล อะไรพวกเนี้ย เนี่ย มันจะเป็นแหล่งรวมของคนรักด้านนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
นะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่โป้ง เนี่ยอย่างเงี้ย
ทรานส์ฟอร์เมอร์
โอ้ อย่างเงี้ยผมดูไม่ออกแล้วผมก็ดูไม่รู้เรื่อง
หลังๆผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่ครับ
โอ้ด้วย อันนี้เหมือนของโชว์ตามห้างเขาเอามาเปล่าอ่ะ
เออ
โอ้เนี่ย คือคนมาดูผมก็รู้สึกว่าเขาจริงจังกันพอสมควรนะดูจากหน้าตาคนที่มาดูนะ
ใช่ใช่
เนี่ยโซนเนี้ยทั้งโซนใหญ่มาก ที่มีแต่เฉพาะของเล่นพวกเนี้ย เหมือนเล่นพระเครื่องไหมพี่โป้ง
<laughs> ไม่รู้ครับ
นี่อะไรครับนี่ล้อ
อะไรอ่ะ
ล้อ ล้อ
อ๋อล้อรถ
ล้อรถ
เฮ้ยแผ่นเสียงเหรอ
อืม โอ้ยควีนชุดนี้ ก็ต้องปล่อยพี่โป้งเขาล่องลอยไปกับของที่เขาชอบนะครับ เฮ้ยแวนเฮเลนด้วย แต่ผมไม่ค่อยอินอะไรกับของพวกนี้หรอกครับ เนี่ยนะครับ
คุณไม่ฟังแผ่นเสียงเนี่ย
ไม่มีเครื่องเล่นยังไม่มีเลยครับ คนรวยนั่นน่ะ
ถ้าคุณได้ฟังคุณได้เล่นพวกนี้คุณอาจจะหลงไหล ในแผ่นเสียง
แล้วก็มีไปถึงตรงโน้น ตรงโน้นนี่เยอะแบบว่าเดินเข้าไปแทบไม่ได้เลยอะ
โอ้โห
คิดว่าวันนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ยคนเลยไม่ค่อยมาเดินเท่าไหร่นะปกติโอ้โหเดินกันเป็นหนอนเลย
ใช่ ใช่ใช่ปกติผมจำได้ว่าแบบว่าเบียดเบียดเลยอ่ะ
ใช่ มา
วันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศ
โหดูดิตัวนิดเดียว380มันจะบ้ามาก
พวกนี้มัน บางตัวเป็นตัวหายากไงคุณ
เข้าใจไงพี่โป้งแต่ถ้าเปลี่ยนมือแล้วมันจะแบบว่าอัพราคาได้หรือเปล่าคือถ้ามันเปลี่ยนมือแล้วไม่ได้อัพราคาผมก็ไม่รู้จะมีไปทำไมนะ
มันก็นี่ไงก็จะมันอยู่ในชุด ที่แบบ <coughs> สมมุติผมเคยเมื่อก่อนผมสมัยผมซื้ออะ
อ่า
มันจะมีเซตแบบไอ้มดแดง
อ่า
ปีโชวะตัวเล็กอะ
อ่า อ่า
แล้วแบบว่ามันก็จะมี V1 ถึง V10
อ่า
แต่ V4 แม่งเป็นตัวที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นตัว
อ่า
rare item
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ V4 เนี่ยแม่งจะแพงโดดเลย
เหรอ
เพราะแม่งจะผลิตน้อยอะไรอย่างนี้ไง
อ่าฮะ
แล้วพอเวลาขายคุณก็ต้องขายยกชุด
อืม อันนี้ไม่ใช่ส่วนของเล่นละอันนี้จะเป็นของทั่วไปละ
เอออย่างนี้ไอ้พวกนี้ก็หนุกนะ
เหรอ ผมก็จะเป็นพวก อะไรนะแกดเจ็ต
อ่าของมือสองบ้างของอะไรบ้างอะไร
อะไรพวกเนี้ย เออ วันนี้เห็นมันเดินคนไม่เยอะดีก็เลยชวนมาเดินนะพี่โป้ง
ดีครับ
เดินแล้วไม่ต้องเบียดคนมาก
ดี เฮ้ยเดี๋ยวคุณถือดิ ดูแหวนนิดนึงดิ
ครับ นึกถึงโป่งข่างของผมเลย
ปฏิ
พระเครื่องก็มีก็เป็นอารมณ์ที่แตกต่างกับของเล่นน้อง
ใช่ วันนี้ปกติ คนจะเยอะกว่านี้ป่าวะ
ๆเยอะกว่านี้ครับ
วันนี้มันเหมือนมันฝนจะตกนะ
ใช่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเศรษฐกิจไม่ดี บวกด้วยหรือเปล่า ผมว่าปกติแบบว่า กลางคืนจะคึกคักกว่าเพราะว่าวันอาทิตย์ก็จะมีตั้งแต่เช้าเลยนะยัน
อ๋อแต่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคืนวันเสาร์เงี้ยใช่ไหม
แต่ว่า ใช่แต่สินค้าจะเป็นอีกประเภทหนึ่งพี่โป้งช่วยดูรองเท้าวิ่งให้ผมซะหน่อยอันนี้ใช่รองเท้าวิ่งเปล่า
ใช่
เหรอมียี่ห้ออะไรวะ
คุณผมแนะนำว่าคุณซื้อของใหม่
เหรอ
เออ
เออ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ว่า
เรื่องรองเท้า
อ่าฮะ
โดยเฉพาะรองเท้าวิ่งคุณควรซื้อของใหม่
รองเท้าวิ่งผม เคยซื้อของใหม่ไป แม่งใช้ได้ปีกว่าแม่งพื้นแม่งไปหมดแล้วอะ
คุณอย่าไปซื้อของเซลล์
เหรอ
เดี๋ยวผมค่อยเล่ามันยาว นี่อะไรหูฟัง
อุ้ย
โอ้โห
นั่นอะไร
power bank
เอาไว้ชาร์จไฟฉายจักรยาน
อ๋อสัตว์ เดี๋ยวนี้ power bank แม่งถูกจะตาย
เหรอ
แหวนสมัยก่อนอ่ะ คนโบราณอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่แหวนตันนะเขาจะมี
โอ้โทรศัพท์วินเทจ
เออ ของพวกนี้ซื้อไปบางทีซื้อไปเป็น prop เอาไว้แต่งร้านแต่งบ้านแต่ง
เป็นไปได้ อืม
เที่ยวใช่ไหม
ไอ้เนี่ยยุคเริ่มต้นของในตลาดคืนวันเสาร์เนี่ยแต่ก่อนเขาเรียกว่าตลาด
คือพวกนี้ ตลาดมืดใช่ใช่
ไฟฉายตลาดไฟฉายคือต้องเอาไฟฉายมาส่อง
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีไม่ต้องเห็นไม่ค่อยเห็นภาพนั้นเลย
เมื่อก่อนมันจะอยู่ตามคลองหลอดไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ อ่ะคือของหลอมมันก็ยังมีอยู่คือเดี๋ยวนี้ตลาดแม่ง แบบเนี้ยแม่งมีทั่วไป
คลองหลอดก็ยังมีเหรอ
ยังมีอยู่นะ
ก็เหรอ
เออ
แต่ส่วนมากเวลามาเดินตลาดแบบนี้ผมชอบดูของมือสอง
เออ แม่งเหมือนกับว่าไอ้คลองหลอดอะแม่งจะขายแบบว่าอิเล็กเคขาเลยตาถึงมึงก็ไปเก็บ ไปจับของมาบิวแล้วก็มาขายที่นี่แหละ
ใช่ใช่ ใช่ หรือมึงเอาไปซ่อมนิดหน่อยมันก็ขายได้ราคา
เออ ใช่ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ส่องส่องไว้
ใช่แต่ว่าของเก่าบางทีคุณก็ ถ้าคุณดูไม่เป็นคุณก็โดน
ถูกต้องส่วนใหญ่เราจะ
<laughs> จะโดน
ส่วน ถูกต้อง
มันเป็นเด็กพยาบาลได้ไงเด็กไอ้ตรงที่ใครเอฟมันรั่วแล้ว ที่เด็ก อันไหน
ผมสันนิษฐานว่าเขาตั้งใจให้มันมืดๆเขาเพื่ออย่างนี้แหละ
ด้วย
ตามึงไม่ค่อยดีหรอก
ด้วยใช่ใช่
มึงต้องโดนอะไรอย่างเงี้ย ดูสลัวสลัวใครจะไปรู้ว่าดีไม่ดี
แง่ละ หมดแล้วนี่
หมดแล้วหมดแล้ว
ปกติมันจะแน่นๆเลยนะคุณจำได้
ใช่ใช่
ย้อนไปดูในซอยที่เป็นขายของเล่นเยอะๆก็ได้
อ่า
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเราก็พามา
เนี่ยครับทำไมพี่โป้งจะบอกทริคอะไรครับเกี่ยวกับว่าทำไมไม่ซื้อรองเท้าวิ่งไม่ควรดูของมือสองครับ
ดูบรรยากาศ ไม่อย่างนี้ รองเท้าอ่ะปกติอ่ะเวลามึงซื้อรองเท้าใหม่ปุ๊บแล้วมึงไปใส่อ่ะ
อ่า
มันจะเข้ากับรูปเท้ามึง
อ๋อ
เออ เพราะนั้นถ้ามึงซื้อรองเท้ามือสองถ้ามันไม่ใช
มั่น
รองเท้าวิ่งไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นรองเท้าพวกรองเท้าวิ่งเนี่ย
อ่า อ่า
คุณสมบัติของรองเท้าที่มันเข้ารูปกับเท้าคนอื่นไปแล้วอ่ะ
อ่า
แล้วมันมาเข้ากับเท้ามึงบางทีมันอาจจะไม่เข้าไง
อ๋อ อย่างนี้ แล้วผมไปวิ่งในพื้นที่ไม่ใช่พื้นสำหรับสนามวิ่งด้วยไง
นั่นแหละ
แม่งยิ่งไปเร็วเลยอ่ะพื้นรองเท้าแม่ง
ใช่ เพราะงั้นจริงๆแล้วพื้นรองเท้าอ่ะถ้าเป็นรองเท้าวิ่งที่มึงวิ่งแบบ วิ่งวิ่งพื้นแบบเนี้ยวิ่งพื้นทั่วไปเนี่ยมึงควรจะเลือกพื้นอีกแบบหนึ่งด้วยนะ
อ่าฮะ
มันจะซับซ้อนนิดนึง
พี่พงษ์รู้จักรองเท้าแตะ ยี่ห้อวีอิงไหมครับ
รู้จักครับ
ผมก็ไปได้มาจากพวกตลาดมือสองมาคู่หนึ่งเนี่ยแหละครับ
ผมก็มี อ๋อ
แล้ววันนั้นผมเผอิญไปดูรายการ Perspective ที่เขาไปสัมภาษณ์เจ้าของที่ผลิต
อ่า
รองเท้ายี่ห้อนี้ด้วย
ครับ
ดูจบปุ๊บเกิดแรงบันดาลใจเฮ้ยจริงเหรอวะรองเท้าแตะแม่งวิ่งได้เหรอวะ
ทำไม วิ่งได้ดิครับ
ผมไปลองเลยครับ
แล้ว
ผมก็ต้องหยุดวิ่งมาอีก2 วันครับ
ทำไมอ่ะ
แม่ปวดไปทั้งขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหคุณ ผมจะบอกเลยผมมีรองเท้าแตะวิ่งประมาณ2-3 คู่ เวลาผมเลื้อนรังการวิ่งไปนานแล้วผมกลับมาวิ่งใหม่นะผมจะใส่แตะวิ่ง
อ๋อ เชี่ยไม่เห็นจะสบายอย่างที่คิดเลยยัดแม่
เพราะว่ามันจะทำให้คุณคุมจังหวะการวิ่งได้
เหรอ
ถ้าคุณไม่เคยใส่แตะวิ่งมาก่อน step แรกที่คุณรู้สึกคือคุณจะกลัวมันจะหลุด
ถูก
แต่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องกลัวเลย
เหรอ
แล้วมัน จะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
มันจะได้ความเร็วที่เหมาะสมมันจะได้ คือนั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าคุณวิ่งไปประมาณหนึ่งแล้วคุณจะรู้
อ๋อ อ่า ชมก่อนนะ เดี๋ยวเดินไปตรงซอยนู้นแล้วค่อยอ้อมเข้ามาไอ้ตรงซอยกลางไอ้ที่เรายังไม่ได้เดินนะ
ได้ครับ วันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศครับ ก็เดินดูไปเรื่อยครับไม่ได้มี เป้าหมายอะไร
กระเป๋าใบละ150เลยเจ้าค่ะ
ก็ถ้าอะไรก็โทรมานะ ไปรอแถวๆเนี่ยใกล้ๆนี่แหละ 20 บาทจะ20 บาทเป็นคู่ไม่จ้า20 บาทจ้า20 บาท
เดี๋ยวขอดู
นี่มึงจะซื้อไฟแช็ก อะไรอ่ะ
ผมต้องดูอะไรแบบนี้แล้วเพราะห
แปรงไฟฟ้าเหรอ
มอบอกว่า ผมต้องใช้แปรงสีฟันที่หัวเล็กๆหน่อยมันจะได้ซอกซอนเข้าไป
แล้วนี้คือแปรงไฟฟ้าเหรอ
เปล่าแปรงธรรมดาแปรงธรรมดา
แปรงธรรมดา
ถึงว่ามันต้องอันเล็กมันจะได้ซอกซอนเข้าไปแล้วหมอจับมือแปรง <laughs> มันคุณชอบนี่ คุณชอบไหมฮะ
อย่าให้กูพูดถึงตอนนี้
เดี๋ยวคุณไม่ชอบอันนั้น
เพิ่งแห้วถ้วยมาสัตว์
นะฮะเราจะกลับมาเข้าโซนของเล่นอีกแล้วนะครับ
ใช่เนี่ยปืนฉีดน้ำอ่ะอ๋อไม่ใช่นี่ปืนกระสุน
เฮ้ยอ๋อเหรอ
เออ
อยู่ให้ถึงนะ อยู่ให้ถึงปีหน้ากระบอกใหญ่แน่นอน
สัตว์อยู่ให้ถึงก่อน อยู่ให้ถึงให้ได้ก่อนแล้วค่อยซื้อ
<laughs> ขายเป็นห่อ
ใช่ ส่วนสมัยก่อนที่ผมซื้อไอ้พวกโมเดลอะไรพวกนี้นะ ผมถึงขนาดแบบบินไปฮ่องกงเพื่อไปซื้อไอ้พวกนี้อย่างเดียวเลยนะ
เจนแม่มึงบ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหตายห่า
แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็
เออ ก็มารู้ว่าเมกาสะพานเหล็กก็มีนี่หว่า
ไม่ ไม่ใช่หลังจากนั้นถึงได้มาแบบเอองั้นไม่เอาแล้วก็ได้
อืม
เฮ้ยนี่เออนี่ดีเลย
เฮ้ยเสื้อบีวิทบัตเฮด
ตัวใหญ่ดิ
สนุกด็อก ถามได้ครับ
ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่อ่ะอันนั้นน่ะ
ใหญ่เหรอมึงก็ไซส์เราเนี่ยเหรอ
อี XL XXL เปล่าดูเบลเร่งเลย
เหรอ
คุณเสื้อเก่านี่แม่งแบบแพงนะเว้ยถ้ามันเป็น
นี่ใหม่มั้ง
rare item
เหรอ
ส่วนมากเสื้อเก่านี่มันจะเปิดกระสอบมาแล้วในกระสอบก็จะมีทั้งของแพงของถูก
ที่คนเล่นของพวกนี้ต้องสายตาดีด้วยนะ
ใช่
กูเพ่งนานๆกูตาลายนะเนี่ยไอ้พวกของยุบยิบย่อยๆแล้วมาใส่แพ็คใส่ถุงเนี่ยเหี้ย
จะคุณต้องเพ่งเล็งเพ่งดีๆแล้วก็ต้องดูด้วยมันจะมีงานก๊อป
โอ้โหเพ่งกันปวด แล้วแสงก็ไม่พอ
มันจะมีงานก๊อปงานจีนด้วย
อืม มันก็จะมีโซนนั้นโซนนี้
อ่า
นี่วันนี้ถือว่าคนน้อยหลวมๆพอเดินได้
ใช่ครับ
พอเดินโซนนี้ก็จะกลับไปเข้าตรงที่เราเข้ามา
เออ
งั้นเราดูตรงนี้พี่ป้อง นะ
กูยังมียาน Star Wars แบบนั้นอยู่ที่บ้านอยู่เลย
ไม่เอามาปล่อยเขาว่า
จะไปปล่อยที่ไหนกูต้องไปหาแผงขาย
ต้องมาฝากเขาไม่ได้เหรอพวกนี้ก็ส่วนหนึ่งเขาก็ต้องรับฝากด้วยนะเว้ย
เขาซื้อเขาจะซื้อเลยแบบซื้อคือตัดราคามึงอะ
อ๋อ แต่อันนั้นคือกรณีเขาคิดว่าอันนี้เขาเอาไปปล่อยได้
เนี่ยไอตัวอย่างเงี้ยที่บ้านกูก็มี
เหรอ
นี่ตอนนี้กูยังมีไอตัว เขาเรียกไอตัว อะไรคล้ายๆแบบทามิยามึงเนกอะ
อ่าอ่าอ่า
ที่เป็นตัวต่ออะ
อ่า
แต่ว่าเป็นยานของใน Star Wars อยู่อีกแบบว่า3-4ชุดอะที่ยังไม่ได้แกะเลยนะ แต่กูไม่มีเวลาต่อแล้วไง
เดี๋ยวก็คงมีอ่ะเวลา
เหรอ
เดี๋ยวเวลาก็คงมีแหละอีก2 ปีก็น่าจะยาวอ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไอ้สัตว์ อีเหี้ย เฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ นี่มึงเคยมีเล่นมา
อ๋อเคยมีเคยมี
ใช่ไหม
ที่มันวิ่งวิ่งใช่ไหม
ใช่
เออ
นะ
ไหนไหนไหน
มันคือการ์ตูนไงเออเห็นไหม
อืม โอ้โห มันเป็นของเล่นเด็กโบราณมากเลย่
ใช
เด็กสมัยนี้มาเล่นคงงง ไม่เคยดูอะไรล่ะ
ใช่ นี่พวกเกมกดพวกนั้นอีกคุณจำได้ไหม
อืมอืม
เกมปลาหมึกเกมอะไรพวกเนี้ย
คืออันเนี้ยมันเป็นต้นกำเนิดการเขียนการ์ตูนถูกไหม ว่ามันกันแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่วิธีแบบนี้แล้วไง
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้การ์ตูนเคลื่อนไหวได้ยังไงไม่ใช่วิธีนี้แล้ว
ใช่ แต่ว่ามันก็หลักการเดิมก็คือนั่นแหละ
อืมอืม
ภาพวิ่งต่อกัน
อืม
หยุดสักเสร็จหน่อย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้มันสายผู้หญิงคุณไม่รู้หรอก
โมเดลบ้านเบิร์นป่ะ
มันเป็นเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่มันมีไอ้ตัว
อย่างนี้เหรอ
เออมันจะเป็นสายเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงเขาเล่น
ตัวพวกนี้เหรอ อ๋อเหรอ
เออ ไอเนี่ยไอพวกเครื่องเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่เล่นแล้วครับ
อืม อืมคนบางตาไปเยอะครับคนบางตาไปเยอะเหมือนกันตลาดนี้
เออ
เนี่ยเข็มขัดเหรอ
งานมดแดงอะดิ
ใช่ป่ะ
ที่บ้านกูก็มี มี
เออ นี่มันเรียนแบบท่า พระ พระอะไรนะพระสังฆจายนี่หว่า
ไม่ใช่สนใจเป็นเยอะ นี่เป็นกันดั้มอ้วน
อืม
<coughs>
หายเยอะพี่เบิร์ดแล้ว มันจะดีเพราะว่ามันจะมีกระเป๋าอะไรข้างใน
ตัวนี้ก็ดังนี่หว่า
<laughs>
แพ็กแมน
แพ็กแมนแพ็กเกิร์ล
อืม
โอ้นี่มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม มีซอยนั้นที่ไม่ได้เดินอีกด้วยนะ ตัวอะไร MI2
นี่สวย ด้วย
MIB Men in Black
เฮ้ย เหี้ยจะได้หายว่ะ ก่อนได้นะครับ ถ้าได้ยืนหน้านะจบเลยที่เจ็ดแหวน
หมดแล้วนี่ครับ
หมดแล้วครับ
เมื่อกี้เราก็เดินมาจากตรงนี้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละครับมันก็เป็นข้าวของของเล่นประมาณแบบนี้แหละครับ
เป็นโซนสำหรับคนที่สายเฉพาะทางด้านนี้นะ
ใช่
น่าจะมีความสุขนะ
ใช่
มีของพวกนี้เดินดูก็พออย่าไปแตะอย่าไปต้อง
<laughs> เอาคนที่เขารักเขาชอบก็มีคุณนี่
อย่าไปคิดครอบครองพี่โป้งเคยบอกผม
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง รักได้แต่อย่าครอบครองครับ
ใช่ครับ
นี่แหละครับก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศตลาด ของเล่นคลองถม
อืม
ของมือสองวัน
ไงโอ
คืนวัน้เสาร์
เมื่อก่อนมันจะได้ถ้าคุณเห็นพวกเซต Star Wars คุณจะคลั่งทันที
ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ก็วางฝุ่นเกาะอยู่ที่บ้านนะครับ
เขาเรียกว่าคุณปล่อยวางแล้วไงคุณ
ใช่ครับ
พบทางแล้วไง
ถูกครับ
คุณมีหลักยึดแล้วไง
พอแล้วเขาเรียกพอแล้วครับ
เมื่อก่อน
โอเคครับงั้นก็ จบการถ่ายทอดเพียงเท่านี้ครับ
ใช่ครับวันนี้ไปของทั่วไปแล้วธรรมดามีทุกวัน
โอเคครับพามาชมบรรยากาศเฉยๆครับ โอ้บายบายครับ
ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ